สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู อาการของ มีโอ นะครับ ที่สตาร์ท มือไม่ติดครับ ดัง แต๊ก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 เหมือนกับไม่มีแบตเตอรี่นะครับ
ตำรวจนะเตรียมบอก
แต่เวลาสตาร์ทเท้านี่
ตำรวจ
ติดปกติครับ แบตเตอรี่ นะครับก็
ฮะ
วัดได้ประมาณ สิบ
ตำรว
เอ็ด
จ
เกือบ สิบสอง โวลต์นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ มีอยู่ สิบสอง
วันนี้มีน้ำมัน
กว่า ก่อนที่จะทำการถ่ายคลิปนะครับ
ไม่มีมีน้ำมันเลยอ่ะ
ก็เลยทำให้แบต
วันนี้มีน้ำมัน
ลดมาเหลืออยู่ สิบเอ็ดจุด
น้ำมันหมดแล้ว
เก้าแปด นี่ครับ แบตประมาณนี้แต่ก็ สตาร์ทไม่ติด นี่เวลาสตาร์ทเท้าครับ
รับสิ
ก็ติดปกติ นี้โวลต์อยู่ที่ สาม โวลต์
อืม
ก่อนหน้านี้ก็เคย
ไม่ได้
เคยเปลี่ยนแผงชาร์จมาแล้วนะครับ และก็
อ้าวเปลี่ยนจากมาเป็นดีกว่า
ลูกใหม่นะครับ มาแล้วครับเนี่ย เพราะว่าตอนนี้กำลังไล่หาสาเหตุอยู่เพราะว่า มันเกิดจากจุดไหนครับ ดูอาการน่าจะ พบบ่อยในตัวของ มีโอตัวนี้นะครับ สาเหตุนี้ สตาร์ทมือไม่ติด แต่สตาร์ทเท้าติด
ดังมากเลยนะ
ผู้ที่มีประสบการณ์
แล้วจักรยาน
นะที่เจอสาเหตุนี้ก็ แชร์ แชร์ความรู้มาได้นะครับ
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าจักรยานมันรั่ว
ตอนนี้กำลังไล่ไล่หา สาเหตุว่ามันเกิดที่จุดไหนครับ สตาร์ทมือ
จักรยานมันรั่วแล้ว
ก็ดัง แจ๊กแจ๊ก
ปัญหาอะไร ไม่ใช่
เหมือนกับ แบต
เอา ไม่ใช่นะ
ไม่มี ลองสตาร์ทดูอีกทีครับก็จะ ขึ้นมาปกติ แต่สังเกต ดูจาก การชาร์จไฟก็ ชาร์จ ไฟมาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ หรือว่าแบตจะ ไม่พอจริงๆนะแต่ก็ สตาร์ททิ้งไว้ สักระยะหนึ่งพอมาสตาร์ทก็ยังไม่ได้นะครับ จะต้องถอด ลองเอาแบตเตอรี่ไปชาร์จใหม่แล้วก็มาทำการ สตาร์ทใหม่อีกที
ลอยน้ำตลอดเวลา
ไปเช็คดูนะครับตอนนี้กำลัง
ให้เห ให้เฮ
หาสาเหตุอยู่ครับ
ให้เธอเด ให้ ให้นับเด ให้เด ก็หายไป ให้อยู่ก็อยู่น้ำไป ให้นี่ก็อยู่นี่โบ ทางใด ก็เป็นของเวนเป็นของเวนดาเป็นพ่อเวน
อันนี้รีเลย์
อาโบ เป็นชอแล้ว
ดูว่ามันจะ
อาโบ
เสียง
เป็นช้างวีเดียว
ที่แรกสงสัยตรงที่รีเลย์ตรงนี้ด้วยนะครับ
พ่อเวียนเป็นเยี่ยมเมียว
เดี๋ยวจะทำการ
พ่อเวียวบังพงเวียว
ถอด รีเลย์ออกมาแล้วก็ต่อตรงดู นะว่ามันจะ เป็นยังไงครับผม
โอ้ เอ
ถอดรีเลย์ตัวนี้ออกมาแล้วก็จะทำการ ต่อตรงดูว่ามันจะ
โอ้
ติดไหมหรือมันจะมี อาการยังไงนะครับ
โอ้
เดี๋ยวก็ ถ้ามีความคืบหน้ายังไงสำหรับ
พับเชี่ยนะเนี่ย
เคสนี้นะครับ ผมก็จะ
ไม่ต้อง
เอาลงให้ดูอีก
พับ
รอบนะครับ ว่า
โอ้
มันจะเป็นที่จุดไหน อันนี้ต่อทำการต่อตรงดูครับ นี้ก็ไม่ติดครับ
ตำรวจมีกระเป๋าด้วย ตำรวจมีจับตัวด้วย
เดี๋ยวผมจะ ถ้ามีความคืบหน้าหรือ จุดที่
โอ้นา
เสียยังไงนะครับ ผม เดี๋ยวคลิปลงให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ
ตำรวจเขาไม่เห็นไม่ หูไม่เห็นรักเข็มขัดนะเนี่ย
สำหรับ วิดีโอนี้ก็ขอบคุณที่ให้การรับชมนะครับ
ไม่รักเข็มขัด